นี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีต้าไมโครสมือทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็พาเจ้า เอ็ก เอ็ม นะครับ มาฆ่าอีกแล้วนะครับหลังจาก ฆ่าเจ้าคุณปู่ไปนะครับมาร์คทีวันนี้ก็ มาอีกแล้วครับ วันนี้จะเอามาฆ่าไหมมาดูกันนะครับ งานทุบปล่องปูนเหมือนเดิมครับพี่น้องอีกปล่องหนึ่งนะครับ มาร์คทีจัดการให้แล้วนะครับ รอบนี้จะเป็นเจ้า SUPERXM ครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนี่ขับโดยพี่เอครับผม เดี๋ยวเจอกันครับจะอยู่หรือไป นะครับวันนี้ <laughs> นี่ปองนี่แหละพี่น้อง นี่ วันก่อนครับวันก่อน วันก่อนมักทีจัดการแล้ววันนี้
มีอะไรหิ้วมันเนี่ย
บอกแกแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องบอสเอาเชือกมาหิ้วครับครับ <laughs> น่าจะไปงานนี้แล้วนี่ แกบอกแล้วแกว่าน่าจะไปงานนี้แหละ เออ อืมอืม ครับ บอน่าจะไม่ยากครับพี่หมูว่ามันต่อนี่อยู่งัดไปเนาะ โอ้ โอ้ไม่โค้งง่ายจริงอะมันแตกแล้วโอ้ อืม ไม่ไม่ ไอไอตัวนู้นเนี่ยครับให้กินนี่ก่อนครับพี่น้องได้ไม่ได้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวค่อยมากินตัวนี้นะครับของแข็งเนี่ย นะครับให้ test ก่อนให้ test ก่อน อืมให้ลองก่อน วันนี้ เอ็ก เอ็ม จะมาฆ่าไหมถูกมาฆ่าไหมนะครับมาร์คทีหนีเลยนะครับไม่ไหวครับพี่น้อง มาเจอเจอคันนี้วันนี้ จะอยู่หรือไปครับ SUPERXM เรา นะครับยังเป็นช่วงทดลองอยู่พี่น้องนะครับ ยังไม่เจอของจริงนะครับเนาะนี่ มุงกีก็สันคลอนะครับเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่งานที่แล้วแล้ว คอยดูครับพี่น้องนะครับพี่กำลังจัดการอยู่ครับเคลียร์ก่อน
ไปมากๆป๋า
โอ้
ไม่ง่าย
โอ้ <laughs> ฟันหักแค่อะไรวะเนี่ย เสียวอ่ะเสียวหินมันกระเด็นใส่อ่ะมันงัดเอาเลย
เล็กดีนุ่มมาเล็กเนี่ย
น้องมอด แล้วค่อยเอาเอาเชือกเอาเชือกที่เราคุยกันนะครับ
ไอ้เอาอันมาลาเลยเดี๋ยวถึงไอ้นู่นตัดหญ้าให้บอกดิ แม็กน้ำไปโยนเขาเราเรื่องเล่าพอดี
เชือกเก้ามิลนะน้องมอด อ่า อ่า โอ้ อ๋อ ออกง่ายอยู่ตัวนี้ โอ้ เอาแล้วมาเนี่ย <laughs> จะอยู่หรือไป รอดูแล้วเนี่ย โอ้ อ๋อ อู้ โอ้ขยับแล้วอ๋อ โอ้ โอ้ อ๋อมีเทคนิคของแกกันพี่อ๋อ เออ เนี่ยครับเอานี่ก่อนพี่น้องเอาพื้นก่อน โอ้ย ไม่เอาอะ <laughs> อู้แสดงว่าทำดีนะครับพี่มัว ครับพี่ เนี่ยครับ ยังไม่เจอของจริงพี่น้องเนี่ยของจริงอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ เก็บงานเก็บงานอยู่ครับเก็บงานอยู่ เดี๋ยว พีเอครับพีเอนะครับพีเอของเรานะครับ นี่ โอ้ มันจะมาอยู่งานนี้หรือว่าได้ไปต่องานใหม่ ดูครับจะถอยหรือจะอยู่ จะสู้ไหม นะครับเนิงมาเงาพี่น้องวะเนี่ย อืม ไปแล้วฟัน ฟันหายแล้วพี่น้อง <laughs> เอา เอามาค่ายงานแล้ววะเนี่ย เอา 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 เอาร้อยสี่มาฆ่าอีกแล้วพี่น้องมาเนี่ย อยากอยากไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์จะไปแล้วสองสี่ ฟันอยู่ไหนนอกบาทเนี่ย นะครับพี่
อยู่นั่นเหรอเมื่อกี้
อ๋อ โอ้ ขาดเลยครับ ขาดแล้วเนี่ย ไปแล้วส่งฟันให้แล้วฟันหนึ่ง หลุดไปฟันแล้ว
แต่พวกกี้แล้ว
เหลือมุงกี้ไป เอา สังเวยอยู่นี่แล้วเนี่ย เอาครับเอาเอาบาทเนี่ยเอาให้หักไปเลย พี่เอวะ เอาให้สุดไปเลยวันนี้ นี่นะครับ รู้เลยว่าทำไม เจ้าคุณปู่ภูมิยามากที่ถอยตัวนะถอนตัวก่อนนะครับ นี่นะ ยัง ยัง ยังยัง ยังไม่ถึงในไปสองเลย
แต่ถือว่าแบบแบบนี้แรงดี
ฮะ อ่า งัดยังไงมันก็ต้องหักเพราะงัดปูนเนี่ยใช่ไหมเราไม่ได้ขุดเนาะ เนี่ยครับขนาดทดลองอยู่นะพี่น้อง ยังไม่ถึงตัวนี้ทีนี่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  มาร์คทีเราต้องถอยเลยพี่น้องนะครับ
ไอ้กล้อง
ฮะ
เหมือนก่อนนะ
อ่า เอาว่าเด้ <laughs> เอาครับ เอา กระจกแตกอะไรวะเนี่ยสันฮะ โอ้ โอ้ เอ้าขี่กระป๋อมนี้ตายแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยกิ้งก่ากิ้งก่าสองตัวพี่น้อง พี่เอ๋ถอยไหม สู้ต่อไหม สู้ต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวคิดหาวิธีก่อนครับพี่น้อง ไม่ไหวไม่ไหว ถอยแล้วครับพี่น้อง อย่ายอมแพ้ครับพี่เอ๋ สู้ให้สุดครับ สู้ให้ถึงที่สุดอย่ายอมอย่ายอม นะครับ โอ้สั่นหมดเลย จากตอนแรกไม่สั่นนะ สั่นหมดดีกว่าเนี่ย นะ ยังโดนมั่นใจไหมเพราะว่าไม่เสร็จทันละ
ไม่เด็ด
มันจะหักไปหมดก่อน งานแล้วครับพี่น้อง โอ้ อ๋อมันจะหลุดไปทั้งแผ่นเลยตัวนี้ เอาสู้ๆให้กำลังใจครับพี่น้อง โอ้ กำลังใจครับกำลังใจ แค่เริ่มไปยังไม่ถึงสิบนาทีครับพี่น้อง นะครับฟันหายไปสองซี่แล้ว อ๋อ หน้าหักยากเนาะมันเป็นแผ่นเนาะมันมันมันเป็นไอ้เส้นไง นะมันไม่ได้เป็นไอ้เป็นไอ้เหมือนไอ้ที่ว่าเราลาดปูนธรรมดานะระวังไงนะแต่ว่านี่เป็น เหล็กทั้งเส้นนะ งัดขึ้นยากอยู่มันไม่หักเนาะ มันจะมันต้องไปเป็นแผ่นนะไม่ต้องอยากไม่ทุบก่อนนะไม่งั้นนน อย่า
ถึงหน้ากันนะ
อ่ามันหนาปะเนี่ย หนาแล้วเหล็กเยอะปะเนี่ย แต่ถ้าว่าเหล็กสามสี่เส้นห้าเส้นมันหักปก
ตั้มต้องจับเกิน นะ
ฮะ
ตั้มต้องจับเกิน
อ่า
จ้าง เดี๋ยวจ้างได้มาดูไหม
ไม่เฮ้ย <laughs> เสร็จเสร็จงานนี้ไม่รู้จะขายไหมครับนี่ <laughs> เดี๋ยวพี่เอดูพี่เอครับเป็นไงเอาเป็นกำลังใจให้ครับ นี่
ต้องได้นู่นแหละอ่า เท่าไหร่วะแปดร้อยไหม
อ่า
มันมีไหมรุ่นตัวใหญ่อ่ะ
มี
เอออันไหนน่าจะ
โอ้ อันอันอันนั้นไม่ไม่ต้องพูดถึงแค่จับลงไปปุ๊บไปหมดแล้ว
เออ
เพราะแรงแรงมันต่างกันไง เอาค่อยๆทำไปครับพี่เอ๋ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ใจเย็น นะครับค่อยๆไล่เก็บนะนะครับนี่ ถึงสามเหลือสามมันเราก็สู้ครับฟันเรา นะครับนี่ ค่อยๆเก็บค่อยๆงัดไปนะครับ อืม ก็ค่อยเก็บงานไป นะครับก็ค่อยไปเนาะ นะครับใจเย็นๆนะครับ เห็นแล้วสงสารเอ็นดูเนาะ นี่ฟันเรา หน้าฟาร์มสามนะ
ทั้งที่จริงอ่ะตั้งไมโครต้องตั้งรถบรรทุกด้วย
ใช่ครับ
ต้องเก็บมานะ
นี่ครับพี่เอขึ้นมาแล้วกวาดออกข้างแล้วนี่ สู้ๆครับพี่เอให้กำลังใจให้กำลังใจนะครับ นี่วันนี้ก็
ตั้งวัน
ทั้งวันแล้วพี่น้องวันนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับเนาะ ยังไม่ถึงไหนนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับยังไม่เจอของจริงทีครับเนี่ย คุณปู่เราวันนั้นยังสาหัสสากันนะครับอืม มาวันนี้เจ้าเป็น เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเนี่ย ฟันเราหายไปสองซี่ไม่เป็นไรยังสู้ครับยังสู้ สู้ ไม่ขึ้นนะ
ความรอง
ร้องเลยนะอืม โอ้ เล็กขึ้นหนาแต่ปูนนี่ก็ดีป๊อด หนาเกินจังโดน ป๊อด จังโดน หนาเกิน โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้อง
มีอยู่ข้างหนึ่งนะ มาไม่ได้
ฮะ โอ้ โอ้
เล็กดี
สุดๆประสบการณ์ครับประสบการณ์ฝีมือพี่น้อง โอ้ย สุดๆ
เองครับดีแต่ว่ารถไม่พร้อม
นี่เข้าใจตรงกัน
ผมเข้าใจเหมือนเราเนี่ยทำงานอุปกรณ์ไม่พร้อมเรามีฝีมือ ทำได้ไม่ได้
มันขัดขัด โอ้ โอ้ ขาดบ่ขาด โอ้ยฝีมือแล้วโอ้ถอนข้างโอ้ ประสบการณ์ครับคำนี้ประสบการณ์เลย โอ้ พี่เอสุดๆคลิปนี้ นี่คือประสบการณ์ครับเอาข้างครับถ้าไปหน้ามันจะพุ่งใส่รถโอ้ ประสบการณ์ครับพี่น้องนี่ สุดๆเลย เอา นี่คือเริ่มต้นครับพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยชมกันอีกนะพี่น้องนะนะครับเดี๋ยวเจอของจริงนะครับเดี๋ยวหน้าที่นี้ปล่อยให้พี่เอจัดการก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเมโครสเมิร์นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
เล็กนี่ตัดได้ได้